โอเค มาวันที่เราคอยก็มาถึง ตอนนี้ก็จะมีตั๋วอยู่ หนึ่งพันสี่สิบสอง แล้วก็มีเพชรอีก หนึ่งแสน ต้องการสามอันเนี้ย ให้มันตัน ไม่รู้ตั๋วหนึ่งพันจะพอเปล่า ต้องลองดู ต้องลองดู มา เริ่ม เฮ้ย มาถึงก็นี่เลยครับผม มาแล้ว ดรอปแล้วเนี่ย โอ้ ตกใจนึกว่าโผล่มาแล้ว มาแล้ว อะไรอ่ะ
俺の矢は絶対に的を外。
โอ้โห หลุดเลทเฉย ไม่ได้อยากได้อะไรตัวเนี้ย เกลือครับ เกลือ รอบแรกเกลือ ถือว่าเกลือ โอ้รอบนี้ไม่น่าจะมา รอบแรกเกลือไปแล้ว รอบสองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอบสามเหมือนเดิม แสงแบบนี้ โอ้โห มา ธนูของไอเอล เอามาทำมะเขือเทศอะไรครับเนี่ย จะบอกนะรอบนี้เหมาตู้อ่ะ อีกสองรอบกูว่าเหมาละ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว น่ะ ขอสามอย่างที่บอกอ่ะ ดาบสอง กับฮันเตอร์ดาบชาติ ไม่ค่อยจะออกออกให้กูทีละอันด้วยนะ เฮ้ย อ่ะ
私はラディール家の長女エシルです。
มึงคือใครเนี่ย อ๋อ เอ้ย ตัวนี้อยากได้อยู่
よろしくお願いします。
ไม่เป็นไรถือว่าดี ข้ามเลยไม่ข้ามผม ไม่ข้าม ลองเปลี่ยนบ้างไหม นี่มีอยู่ยี่สิบใช่ไหม อ่าลองเปลี่ยนบ้างก็ได้
この心臓が動く限り、私は前進し。
มาแล้วดาวที่ห้าคุณปู่คุณปู่ของกู อืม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  มา สุ่มต่อตู้นี้ ถ้ามีสีม่วงก็ข้ามเลยครับ โอ้โห โคตรเกลืออ้าวเพิ่ม กำลังเพิ่มอัตรา มาดิ มึงเพิ่มจริงปะเนี่ย เฮ้ยมี error มา hunter มา hunter มาไม่กระดาบสองอันนั้น
私はラディール家の、
โอ้เป็นคนนี้ธาตุไฟ
よろしくお願いします。
เอ เอ อยากได้คนนี้อ่ะ อยากได้ hunter ตัวนี้ ลองสับดูไหมเออลองสับดู ดาบนี้บวกอันนี้แล้วก็ดาบนี้กับอันนี้ มา นี่โดนไปจะสองร้อยแล้วเนี่ยยังไม่ได้สักตัวเลย ใช่ตอนนี้จะเป็นโรคไตแล้วอ่ะ <laughs> เกลือยาวๆ <laughs> เค็มแต่ดีไง ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ฟาร์มมาจะจะเดือน ฟาร์มมาจะเดือน ความฟาร์มมาจะครบหนึ่งเดือนแล้วแต่ อะไรครับรอบนี้มาแล้ว มาคู่สองเนี่ยสองอันบ้างได้ไหมสีแดงเนี่ย อืม อันเดียวตลอดเลยว่ะ
これが本当のた。
อะไรเนี่ย โอเค แจม ดับยาวจักรพรรดิ <coughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ ความเค็มไม่เคยปราณีใครจริงๆ เฮ้ย
私はラディール家の長女。
อุ้ย
よろしくお願いします。
ถามจริง ต้องหาอาวุธให้นางแล้วมั้งเนี่ย นั่งสามแล้วอ่ะ อยู่ไหนวะ ดีเหมือนกันนะ เพราะผมขาดธาตุไฟอยู่ อาวุธของนางคืออะไรอ่ะ
夢みたいです。うわ、ここが
ขอไปดูอาวุธประจำกายนางก่อน
あの方が。
หอกเกียรติยศแห่งความตาย โอเค มีไหม ในนี้มีไหม หอกเกียรติยศแห่งความตาย ในนี้ไม่มี มันไปอยู่ไหนอะ อยู่หน้านี้ปะ มันต้องไปเป็นพวกหน้านี้กูว่า หอกเกียรติยศแห่งความตาย เอ้ย โอ้โห กดผิด ขโมยตา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีคราฟเอา สุ่มกันต่อครับ ไม่มีแสงก็ข้าม ไม่มีแสงก็ข้าม เฮ้ย
おい、どっか殴り込みに行こうぜ。 <laughs> 俺はさらなる力を求める男だ。
โย่ นายมาไงอ่ะ เราต้องการพี่นาย เราไม่ต้องการนายว่ะ อือหือ รับรู้ได้ถึงความเค็ม เชื่อไหมว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ไม่เคยได้แบบสองชิ้นสีแดงที่อยู่ใน ในรอบเดียวกันอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย โอเค มาอีกรอบหนึ่ง โดนไปจะสามร้อยแล้วครับท่าน สามร้อยแล้วแหละ อืม วันนี้ลงไลฟ์เที่ยงคืนนะน้อง
よし、それ。
มา โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะเนี่ย ขี่ไปนั่งเก็บเว้ย พ่อหนุ่มสิงโตมาซะหน่อยเร็ว ดาบอีก เออ ได้นี่ ชิงอู สวยงามว่ะ จัดไป กูว่าตันแล้วมั้งดาบอันเนี้ย ไม่เลย ไม่แล้วโอเค ไหนขอไปอัพดาบของจินอูก่อน
出てこい、影。
อ่ะไปหน้าวุธก็ได้ ดาบยาวจริงอันดับสั้นก่อนก็ได้อันดับสั้นนะ มีอยู่หนึ่งวิวัฒน์ไปเลย สวยงาม เนี่ยอันเนี้ยกูว่าดาบยาวจินอูกูเนี่ยตันแล้วมั้ง ต้องการอันเนี้ย ชึบชึบชึบ อ้อ ท่านผู้เฒ่าของ ฮันเตอร์ฮันเตอร์
起き。
ท่านผู้เฒ่าตันแล้วเหมือนกัน
はは、若さを取り戻したようです。
โอเค ไม่ได้อยากเข้ากิว <coughs> อืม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  มาสุ่มกันต่อนะครับ ลองเปลี่ยนบ้างดิ ในเมื่ออาวุธตัวนี้มันตันแล้ว เราก็จะเอานี้ใส่เข้าไปแทน ดีดีไหม แต่นี่มันยังไม่มี แต่ไม่เอาละ ทำนี้ ไป ต่อ มา
よし、それ。
เหมาแม่งทุกตู้แล้วบอกว่าเพื่อนกัน ไอ้ซ่า ไอ้ ไอ้เหี้ย สวย อีกสามอันจินอูก็จะตันแล้วอันเนี้ย <coughs> มาแล้ว เออ เห็นปะ มันเพิ่ม เพิ่มเพราะอะไร เพิ่มเพราะเหมาไงครับท่าน กลับมา โอเค เค เคียวว่ะ มาอีกอันนึงอะไร โอ้โห โอ้โห อะไรนะเขาก็หลุดเลทมา กูไม่ได้สุ่มตู้อาวุธนะเนี่ย แม่งมีแต่อาวุธให้กูอย่างเดียวเลย อ่ะกูไป ล้างเคสออกก่อน เวรกรรมจริงๆ ตระกูลกาซี ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ ของที่ได้รับมาจากการผจญภัยครั้งแรก <coughs> ขอแก้เคล็ดแป๊บนึง อ่าแก้เคล็ดละแก้เคล็ดเสร็จละต่อไป ยาบูท กดกาย ประกายของคุณก็ ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้ได้เคียวมาใช่ไหม โอ้เคียวมีเยอะว่ะ โอเคไม่เป็นไร ไป เราเพิ่มอัตรา มาสองอันไป อันเดียวอีกแล้ว โอ้โห เชี่ย ถามจริง เหมาอีกแล้ว
よし、それ。
弱い意志は邪魔なだけ。
ใครอ่ะ
指先まで力。
มาทำไม ตัวคุณก็จะตันอยู่แล้ว อืม เพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย โอ้โหเกลือ <coughs> เฮ้ย เมื่อกี้มันตืดมันอ๋อกูกดข้ามมันไม่ตืดตืดตืดใช่ป่ะ โอเค มาพ่อราชสีห์ขนทองกูมาที่เธอะ
私はラディール家の、よろしくお願いします。
ไอ้เหี้ย ฟ้ารู้ไหมของมันโคตรเข้ม โอเค เหมาไอสัตว์ ราชสีห์ขนทองต้องมาดิ ราชสีห์ขนทอง เอ้า ดาบเหมย กูไม่ได้อยากได้เลยไอ้เหี้ย มึงมาทำไมอ่ะ อะไรเนี่ย เหมา เหมาแบบนี้กูตาย มาราชสีห์ขนทองกูต้องมาล่ะ โอ้โหมึงจะตันแล้วนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม อันเนี้ย ครบห้าดาว แต่อันเนี้ย มันอยู่สอง มันจะตันแล้วตันอีกอันเนี้ย แล้วก็มี แม่นางคนนี้ อยู่ไหนนะ เธออยู่ไหนนะ มีอยู่หนึ่ง
夢みたいです。
เดี๋ยวสงสัยต้องอัพแม่นางคนนี้ละ
あ、他の人間。
มาขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่มาเลยสักตัว เกิดอะไรขึ้น สามสิบ บวกแปดสิบเป็นร้อยยี่ แค่ร้อยยี่ก่อนแล้วกัน ไปแล้วเพชรกู อืมโอเคอะไรวะ ไอ้อันเนี้ยก็ไม่ได้อยากได้ อืม โอ้โห มึงจะให้กูเป็นแบบราชาสูตรให้ได้เลย
私はラディール。
อืม
夢みたいです。うわ、ここがあの方が住んでるところ。
เข้ามาสี่ดาวแล้ว อืม ทีเด็ดเลย ช่างแม่งค่อยสะสมใหม่เว้ย ซื้อไปเลยอย่าไปกลัว
เนี่ยน้ำเรียกหมดตัวหมดตัวใช้เลย
ไปเกลือเว้ย อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเรทเลย แต่มึงก็ยังอุตส่าห์มา แบบ ไม่ต้องได้ปะไม่ต้อง เออ ไอ้เหี้ย ลุ้นกัน ไหนๆก็ไหนๆอะกูอีตัวผีอีก
ゴリアテ。
เออ มาที โทมัส โอ้โหกว่านายจะโผล่มา แทบจะร้องไห้
お前、いい選択だ。
ผมไม่ได้อยากได้คุณอะ
โอ้โหเกี่ยวกับฟังแต่ ผม
อืม อาวุธของจีนอูเนี่ย
ゴリアテ。
เฮ้ย สวย ขออีกตัวเดียว ที่ผ่านมาคือจะถือว่าไม่ล้มละลายเลย <coughs> ขออีกตัวเดียวนะโกเลแอดมาเหอะ วิสองอัน ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ミレイ、最鬼黒羽を。
โกเลแอดนะ ขอร้องตัวไปเนี่ย อาวุธ จบแล้ว มันจบแล้วนาย ไม่เป็นไร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ